ครับวันนี้จะพามาแกะดูภายในนะครับ ของแอมป์ Class A รุ่นใหญ่ตัวใหญ่นะครับ Marantz PM 8000 Class A นะครับตัวนี้ผลิตปี 1999 นะครับ 25 ปีแล้วนะครับทำงานในโหมด Class A ที่ 25 วัตต์บวก 25 วัตต์ สามารถกดปุ่มเลือกได้นะฮะ Class AB ก็ 100 วัตต์บวก 100 วัตต์นะครับ ภายในอะไหล่นะครับ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อะไหล่ต่างๆ เขาใช้เกรดดีเกรด audio ทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือชุดภาคขยายของเขานะครับ เขาจะทำเป็นระบบ Dual Mono นะครับ แยกซ้ายและขวานะครับเนี่ยกล่องนะครับ ตัวนี้จะมีความสำคัญมากเกี่ยวกับเสียงนะครับ เป็นภาค pre diff pre drive ของเขาลิขสิทธิ์เอกสิทธิ์เฉพาะของ Marantz เลยนะครับ เป็นกล่องทองแดงด้านล่างข้างในก็จะเป็นพวกทรานซิสเตอร์อยู่หลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์ขยายก็อยู่ด้านล่างทั้งซ้ายและขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาคจ่ายไฟของเขานะครับ ใช้อะไหล่อย่างดี นี่เป็นภาคจ่ายไฟย่อย และชุดนี้ก็จะเป็นชุดสัญญาณนะครับ ตัดต่อระบบเสียงนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น pre phono นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแจ็คทองสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มี pre out และ main in แล้วก็มี phono ให้นะครับ ดูเลยนะครับ งาน Marantz นะครับ สวยนะครับ รุ่นนี้เสียงดีด้วยนะครับ จัดว่าเป็นแอมป์รุ่นใหม่ ๆ แล้วนะครับ ของ Marantz เขาทำออกมาขายนะครับ เสียงดีนะครับ รุ่นนี้และก็เป็น Class A ด้วยนะครับ เล่นได้ทั้ง Class A และ Class AB ครับผม